เต็มที่
เออนี่เอออย่างเงี้ย
บอกเราบอกเข้ารอบไม่เอา
นี่นี่ทำจริงเลย
ลำลุกขึ้นมา
ตอนนี้ปู่ก็ สองศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์
สาธุ
สาธุจ้าโอ้ยขนลุกเลยขนลุกเลย จ้า
ของคุณครูนะลูกนะ สาธุดังๆ
สาธุจ้าสาธุจ้า
สาธุสาธุ
สองศูนย์ศูนย์
มาแม่เขามาไวจังวันนี้ โอ้มาแน่นอนจริงๆนะลูกเนาะ
ก็ มันสมบูรณ์ทุกอย่างไงคะนู่นน่ะโอ้โหของจัดเลี้ยง เต็มสองโต๊ะเลยอะโอ้สามโต๊ะเต็มบ้านนี่มานานแล้ว เต็มบ้านเต็มเมืองเลยอ่ะของถวายปู่อ่ะ ปู่จัดให้เราเต็มที่แล้วเราก็จะได้จัดให้ปู่ ปู่กินอะไรบ้าง มีอะไรด้วย
สองศูนย์ศูนย์จ้าปู่บอกสองศูนย์ศูนย์ สองตัวปู่บอกสองศูนย์เด้อจะท่านผู้ชมสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์แล้วก็สองศูนย์จ้าท่านผู้ชมสำหรับเลข เลี้ยงปู่ตานะจ๊ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะที่บ้านสองคอนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเนาะปีที่แล้วนะจ๊ะสามตัวเต็มเต็มตรงๆนะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นปีนี้เราจะว่าจะมาสามตัวเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าเนาะสองศูนย์ศูนย์นะจ๊ะแล้วก็สองศูนย์เด้อจะท่านผู้ชม
แบบมั่นใจที่สุดแล้วปู่มั่นใจลูกหลานก็มั่นใจ แล้วเหลือเหลือที่ปู่ยังไม่ได้รับผลให้หนูเลย ก็ปู่เนาะ
สองศูนย์ศูนย์ได้จ้ะท่านผู้ชมสองศูนย์ศูนย์สำหรับเลขปู่ตานะจ๊ะประจำหมู่บ้านเนาะ แห่งบ้านสองคอนนะจ๊ะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะท่านผู้ชม
ขอโทษสองรอบค่ะปู่จะรำสองรอบนะคะ
ซึ่งปีที่ผ่านมาเนาะก็เข้าสามตัวตรงนะจ๊ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ปู่ก็
ปู่ต้องการหาเครื่อง ไปป้าลุกขึ้น ลำค่ะเราลำ
ลำสองรอบ
ลำแล้ว ลำแล้ว
อ่าปู่ลำแล้วปู่ลำแล้ว ลำโทนบ่เขาเรียกว่าลำโทนจ้าอ่ะดูมือปู่ดูมือปู่เด้อจ้าสังเกตที่มือปู่จ้าสังเกตที่มือปู่ ศูนย์ศูนย์จ้าสังเกตที่มือปู่ศูนย์ศูนย์ อ่าสังเกตที่มือปู่นะคะท่านผู้ชมสังเกตที่มือปู่ค่ะ อ่าปู่ก็จะรำรอบบ้านปู่นะจ๊ะจำนวนสองรอบเนาะปู่บอกปู่จะรำคนรอบบ้านสองรอบนะจ๊ะท่านผู้ชมแล้วก็สังเกตที่มือปู่จะสองจ้ะท่านผู้ชมสองศูนย์อ่ะนี่ดูมือปู่เด้อจะดูมือปู่ ดูมือปู่จ้ะ ศูนย์ไปแล้วนะคะอันนี้ปู่ก็โชว์สองนิ้วค่ะ ดูที่มือปู่นะคะสองค่ะ รอบแรกนะจ๊ะรอบรอบแรกปู่ปู่โชว์ไปที่ศูนย์นะอันนี้ปู่ก็มาโชว์ที่สองค่ะ อ่าเดี๋ยวปู่จะรำรอบบ้านนะจ๊ะ อ่าดูที่มือปู่ค่ะท่านผู้ชมดูที่มือปู่นะคะ ดูที่มือปู่ค่ะ ปู่โชว์ที่สองอ่ะศูนย์ค่ะศูนย์ ปู่โชว์ที่ศูนย์ค่ะปู่โชว์ที่ศูนย์ ศูนย์ค่ะปู่โชว์ที่ศูนย์สังเกตที่มือปู่นะคะท่านผู้ชมสังเกตที่มือปู่ค่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์ ปู่ยิ้มให้
เล่นกล้อง
ศูนย์สามนะครับ
ศูนย์
เล่นกล้องเล่นกล้อง อะไรเนี่ย
อ่าสองศูนย์ สองศูนย์
ได้ยินกันไหมลูก
สามสองศูนย์
ได้ยินกันจ้า โอ้โห
โม่ลงไม่โม่แล้วค่ะวันที่สองไม่โม่แล้ว
ปู่ขอดังๆอีกรอบนึงค่ะปู่
เยอะเกิน
ไม่เคยเล่นดอก
นั่นปู่ขอดังๆอีกรอบนึงค่ะ
สามสองศูนย์ก็ได้ลูก
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์นะครับสามสองศูนย์
สามสองศูนย์ค่ะ
เอาอีกสองรอบหลายรอบ
อ่าปู่ลำรอบแล้วอีกปู่ลำรอบบ้านปู่แล้วจ้า อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วปู่บอกสามสองศูนย์นะคะท่านผู้ชมปู่บอกสามสองศูนย์ค่ะ อ่ะสาธุสาธุนะจ๊ะสาธุจะสามสองศูนย์สำหรับแนวทางนะจ๊ะ ปู่ตาประจำหมู่บ้านนะจ๊ะที่บ้านสองคอนอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะจ๊ะท่านผู้ชมหนึ่งปีจะเลี้ยงหนึ่งครั้งนะจ๊ะ
ไปก็เดินทางไปก็ดี
สาธุสาธุจ้า สามสองศูนย์นะจ๊ะสำหรับเลขปู่ตาประจำหมู่บ้านนะจ๊ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งสำหรับปีที่ผ่านมานะจ๊ะเข้าสามตัวตรงเนาะปีนี้ก็สามสองศูนย์นะจ๊ะ
หลานมันมีสองพฤษภาล็อกให้ลูกให้หลาน ปู่นำโทนให้หนูดีใจแล้วหนูรอมาหนึ่งปีแล้วปู่จะนำโทนให้ เดี๋ยวหลัง
ก็เป็นแนวทางนะจ๊ะปู่ตาประจำหมู่บ้านนะปู่ก็ตะโกนบอกอย่างดังนะจ๊ะท่านผู้ชมก็สามสองศูนย์นะจ๊ะสำหรับแนวทางเนาะ ในงวดประจำวันที่สองนะจ๊ะ พฤษภาคมนะจ๊ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะสามสองศูนย์นะจ๊ะเลขปู่ตาประจำหมู่บ้านเนาะแห่งบ้านสองคอนนะจ๊ะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเนาะจ๊ะท่านผู้ชม